ที่สำคัญมากๆในชีวิตคริสเตียนมากกว่าสิ่งใดๆก็การรู้จักพระเจ้า ระดับระดับที่เรารู้จักพระเจ้าเป็นระดับที่เรา ดำเนิน ติดตามพระเจ้าอย่างสะดวกมากขึ้นถ้าเรารู้จักพระเจ้าสามสิบเราจะติดตามพระเจ้าสะดวกสามสิบถ้ารู้จักพระเจ้าห้าสิบติดตามพระเจ้าสะดวกห้าสิบถ้าเรารู้จักพระเจ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราจะติดตามพระเจ้าสะดวกขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งในเหตุผลพระเจ้าอนุญาตให้พายุมาหาท่านเพื่อท่านจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพราะว่าเมื่อเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นศักยภาพของเราก็ใหญ่ขึ้นด้วย ขนาดของเราก็ใหญ่ขึ้นด้วยพระพรที่เราจะรับก็ใหญ่ขึ้นด้วยถ้าขนาดท้องของท่านมันเล็กพ่อแม่ก็จะให้อาหารที่เล็กด้วยบางครั้งเพื่อพระเจ้าจะให้ท่านพระพรที่ใหญ่กว่าเดิมพระองค์ก็จะมาขยายขนาดของคุณ หรือวิธีหนึ่งที่พระองค์มักจะใช้ขนาดขยายขยายของเรา อนุญาตให้พายุมา พายุนั้นจะมีภารกิจทำให้ท่านรู้จักพระเจ้ามากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ขนาดของเราใหญ่ขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ความกระหายของเรา เพิ่มขึ้นด้วยเมื่อท่านยิ่งกระหายพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าก็ยิ่ง อวยพรท่าน มากขึ้น ถ้าถ้าท่านไม่กระหายพระเจ้าไม่มีอะไรจะให้ฮาเลลูยา พระเจ้าไม่อยากเสียของ เมื่อพายุมาหาท่านคุณมักจะกระหายพระเจ้ามากกว่าเดิมโดยอัตโนมัติ